ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Two of Cups Queen of Cups Ace of Wands Seven of Pentacles King of Cups Page of Cups Five of Swords พลังงานความรักของคุณโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ความรักของคุณค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ดี มีจิตที่เชื่อมโยงต่อกัน มีความรักที่มอบให้แก่กันนะคะ ความรักของคุณกำลังพัฒนาและเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีการติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนกำลังพยายามที่จะสร้างอนาคตร่วมกันอยู่ คาดหวังไว้ว่าจะต้องมีความมั่นคงในชีวิตร่วมกัน เพื่อในอนาคตนะคะ จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ ตัวคุณอาจจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักมามากมายนะคะ แต่คุณก็เปรียบเสมือนนักรบค่ะ คุณมีจิตใจที่กล้าหาญ มีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งค่ะ คุณไม่เคยยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคใดๆ แล้วตอนนี้นะคะ ก็เหมือนกับคุณสามารถที่จะเอาชนะได้แล้ว คุณทำให้ตัวเขายอมรับในตัวคุณมากขึ้น รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาที่มีอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็กำลังเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดีที่มีความสุขร่วมกันค่ะ หากตัวคุณสามารถที่จะปรับพลังงานความรักของคุณให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความสบายใจร่วมกัน ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุ้มค่าต่อการรอคอย ในอนาคตคุณทั้งคู่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอความรักที่ดี ขอให้คุณโชคดีนะคะ